สวัสดีครับพ่อเตี้ยสวัสดีคร
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อเตี้ยสวัสดีค่ะ
ับ
สวัสดีครับ
ครับพ่อเตี้ยฝันดีครับท่านผู้ชมเนาะ ฝันแนวไหนครับงวดวันที่2นี่ครับคุณพ่อเว้าสู่ FC เพิ่นฟังหนะครับ
ฝันว่าได้ไปเอาเพิงครับเพิงตัวนั้นมีอยู่3ห้าง
ไปเอาเพิง
แม่นครับ
ครับ
แต่ว่าเลขเพิงมัน16 56 96
ห้างไงบ่เพิงนี่ครับ
ห้างไงแล้วครับแขนกลัวพุ่นล่ะ
ทำแขนเลยพี่ว่าเรื่องเลย
แต่ว่าหันบ่มัก96มัก59
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งครับ FC ยังบ่ทันเข้าใจอยู่ครับไปเอาเพิงนี่กับไผครับ
ไปกับบ่อน พ่อหน่อย เงื่อนมุมหน่อย
ไปอยู่บ้านหลังมุมพุ่นเนาะ
แม่นครับ
ครับ
แต่ว่าอายุซ้ำเดียวกันล่ะครับผม
อายุเท่าไหร่ครับ
57
57 ปี
แต่ว่าหมอนั้นยังเป็นน้องอยู่นะเป็นน้องเดือน
ครับผม เดี๋ยวให้สอบถามอีกก่อนนะครับคุณพ่อเตี้ย ไปเอาเพิงนี่ เห็นเลขในห้างเพิงบ่หรือเจอเจ้าที่เจ้าทางบ่สิ่งลี้ลับบ่ไปเอาในความฝันนี่ครับ
บ่เห็นครับ
บ่เห็น ไปเอาเพิงสามห้าง
ครับ
เห็นเลขขึ้นในห้างเพิงบ่
บ่เห็นครับ
บ่เห็น ได้เลขมาแต่ไสสั่นครับสิมาฝาก FC
เรียกเพิงอะนะครับ
เลขเพิง
เลขเพิง
โอ้สิแปลเอากับห้างเพิง เพิงสามห้างนี่
เลขเพิงในตำรานะ
ในตำราบ่ครับเป็นเลขตำราโอ
แม่น
เลขตำราเพิง
้
เด็กตำราเพิงนั้นมี16 56 96
15
16
16 96
16 56 96
ครับ
16 56 96
ครับผม
เบิ่งอยู่นำมันเอา ใบอันตัวเอาให้อัน อ้ายแล้วเอาเมื่อนั่นเบิ่งในหันโลด
ครับ
มันมีเลขเพิงอยู่หรอกแต่ว่ามันบ่ได้เขียนว่าเพิงได้
มาเขียนไว้
มันเป็นโตเพิงเป็นหูเพิงล่ะ
อ๋อเป็นรูปเพิงในตำรานั่น
ตัวน้อยๆนึงดอก
ครับ
ตัวหูเพิงน่ะ
แล้วก็มีตัวเลขขึ้นมาให้เบิ่งในหัน
ตัวเลขเขาก็เบิ่งในหันโลด
แต่คันถ้าตีเอาน้ำเพิงสามดางนี่สิตีเป็นจังไดล่ะครับคุณพ่อ
ก็เอาตัวว่านี่ละ
เอาตัววาเลย
แม่น
เพิงนี่เขาตีเป็นตัวใดครับต้องมีสามดาว
บ่จักคือกันค่ะ
แต่ น่าสิเป็นเก้าได้พึ่งนี่ เอาให้ FC แปลซอยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ตามที่แต่คันทาที่บ่าวแอมเลาะทุ่งแปลนี่93แล้วครับ
เอาแปะซอยเบิ่ง 93
ครับเพิ่งสามห้าง
93
คนสองคนไปเอาอีกบาทนี่293ก็ได้เนาะครับเนาะ
เลขสามตัวเนาะ
293บ่
เลข3ตัว293เลยครับ แปลไปฝาก FC ทันทีงวดวันที่2พฤษภาคมพศ2566 67ครับ กับพ่อเตี้ย
แต่ว่าก็คือได้93
ครับเพราะมันมี3ห้าง3ดางเด้ครับคุณพ่อ แต่อายุของคุณพ่อนี่คือจะบ่เกี่ยวครับ
บ่
มันจะเกี่ยวกับคนสองคนเนาะครับ
เกี่ยว
FC
แม่น
สองคนนี่เป็นหลัก เพิ่งนี่เป็นเก้าสามห้างก็คือ3293ครับ
แต่ก็ตำราเพิ่ง
แล้วก็ตัวเลขตำราเพิ่งครับ
ค่ะ
นี่ล่ะ แต่มันก็สิเป็นหลายหางให้ FC เลือกเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับงวดวันที่2พฤษภาคมพศ2567ครับฝันจังไดอีกครับพ่อเตี้ยบาดนี้
แล้วฝันไปเอาเพิงก็กลับมาก็มาแบ่งกับหมอ
แบ่งกันอีก
ก็มาแบ่งกันได้คนละ16ขวด
น้ำเพิงนั่นนะ
แม่น
นั่นได้คนละ16ขวด
แต่ว่าคืออยู่บ่
คือแล้วครับคือ
คืออยู่ค่ะ16ขวด
16นี่
16
16
16หรือ19ก็ได้เลข6 กับเลข9มัน
ครับ
แม่น
ตัวเดียวกัน
มันตัวเดียวกันเนาะ
ค่ะ
ครับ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 
เพราะมันหมุนได้เลย
ค่ะ
แต่18ก็ยังออกมาแล้วนะครับ 81 18
แม่น แต่ว่าอยู่ในใบตัวนั้น
อาจจะมา 19
ใบตัวนั้น76นั่น
ใบตัวไหนล่ะครับ
นั่นใบนั้น76นั่น
ใบไม้บ่ครับ
แม่นอยู่ในใบไม้ใบนั้น
นั่นเราก็เห็นเลขในใบไม้อีกแล้ว76ครับ FC เนาะมาเบิ่งวังหัน
นั่นนะอยู่เบิ่งหมองมันแห้งๆนั่น
นี่ก็ ครับครับ
วงกลมไว้พร้อมตัวนั้น
วงกลมให้อีก
แม่น
อยู่ไสครับอยู่ไสเดี๋ยวนี้ครับพามา FC มาเบิ่งหนะครับคุณพ่อ
พาไปเบิ่ง
76บ่ครับ
แม่น
เลขในต้นไม้
เบิ่งวังหันก็เลขในต้นบักทั่วล่ะวังหันอันนี้
มาเห็นเที่ยวก้อนเที่ยวมันดอก81เห็นอยู่เฮือนบักเจ๊กบือมันดอกอยู่ในใบใหม่มัน
บ่โอ้
81
อันนี้อิหยังก่อครับนี่เห็นตัวใด
76
76เอาให้ FC เพิ่นเบิ่งครับเทิงเลขห้างเพิงแล้วก็เทิงเลข
นี่เจ้าเบิ่งเอานี่วงกลมแล้วนี่
ใช่ๆๆใบอิหยังครับคุณพ่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนะอุ้ยคือมันคือสิ
แต่ว่าเลข7อยู่บ่เนี่ย
อุ้ยมันคือสิเห็นล่ะคุณพ่อเดี๋ยวๆๆมันคือแดดเลย
นี่เลข 6นี่
เออคืออยู่
ล่ะ ใช่ๆๆ
คืออยู่
นี่เลข7 นี่
เลข 7ในวงกลมๆ
นี่เลข6 นี่วงกลมมาอยู่นี่
อ๋อนี่ในวงกลมนี่บ่นี่
แม่นวงกลมหน่อยๆ
เดี๋ยวขยายให้ FC เพิ่นเบิ่งก่อนอุ้ยบ่ฮู้เรื่องแล้วครับ
นี่เลข7นี่นี่เลข6
บ่ผมคือเบิ่งบ่เป็นบาดนี่
นี่นี่นี่สีนี่ขีดลงมานี่
เจ้าว่าอยู่
บ่
ขีด
บ่เลข7อยู่บ่
โอ้7อยู่นี่เออๆเห็นแล้วในวงกลมนี่
แม่นนี่เลข6นี่
76เออแม่นๆๆๆๆเห็นแล้วบาดนี้
ต้องเบิ่งคักๆเด้
อ๋อต้นอิหยังล่ะครับคุณพ่อนี่
คนเอิ้นต้นเศรษฐี
ต้นเศรษฐีวินสันเนาะครับเนาะเอาลองไปเบิ่งครับลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับกับคุณพ่อเตี้ยของเฮาครับท่านผู้ชมงวดวันที่2ครับมาพี่ครับคุณพ่อเชิญมาทางพี่ก่อนมาให้บ่าวแอมเราทงกับทีมงานสอบถามอีกนะจักหน่อยพอวังหัน79กับ89เนาะครับคุณพ่อเนาะ9889ครับก็เป็นตัวเดียวกันนั่นแหละครับ FC มั่นใจตัวไหนล่ะคุณพ่องวดนี้ สิเอาเลขตัวใดแน่สิเอาเลขต้นไม้บ่สิให้ทุ่มเลขต้นไม้หรือสิให้ทุ่มเกี่ยวแก่กับเลขเพิงครับคุณพ่อ
มักก็มักเด็กเพิ่งบุญแล้ว
มักเลขเพิง เลข
16นะมัก16
มัก16เนาะ ครับ
16กับบัน59
59มาได้ใส่อีกครับคุณพ่อ
เลขเพิ่งมันนั่น16 56 96แต่ว่าหันบ่มัก 96มัก59
ครับ มัก 59ครับเอาลองเบิ่งลองเบิ่งครับ
แม่น
FC ครับคุณพ่อของเฮา ครับผมมันเป็นห้อยอัน เหี่ยวๆเนาะใบไม้ครับ มันก็เป็นตัวเลขเพิ่นสิให้โชคก็ได้ ต้นเศรษฐีวินสันนี่มักสิ มีโชคมีล่ะ
เที่ยว นึงหันมันออกขึ้นในใบตัวนั้นน่ะ
ใบตัวไหนอีกบาทนี่ครับคุณพ่อ
มันออก12
12อีกแล้วใช้ใบอีหยังใบอีหยัง
บอกยายไหม เจ้าซื้อเลขนี่เด้อ12 เฮ้ยเราว่าไปซื้อในใบใหม่บอกเพิ่นว่า
ครับ เออครับ
ยังหมูแรกมาออก12
นั่นออกมาแล้วโอ้เอาบ่ต้องเบิ่งซั่นครับ
เออ
FC
มันออก12โอ้ยข่อยเสื้อเจ้ายังสิได้เงินร้อยเพิ่นว่า
ครับ
ค่ะ
ร้อยนึงก็ 7,000 พุ่นได้หนอ
ค่ะ
อืมครับผม
โอ้ยข่อยเสื้อเจ้ายังสิได้เงินเพิ่นว่า
ครับ เอารางวัลที่หนึ่งเพิ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ
แต่ว่างวดนี่เพิ่นเว้าอยู่เพิ่นว่าเพิ่นฝันแล้ว
ฝันแล้ว
ได้ไหม
แล้วไปไสบาดนี่
ไปเฮ็ดงานแต่ว่าข่อยบ่บอกเจ้าเพิ่นว่า
ไปทำงาน โอ้ย
ข่อยสิซื้อเพิ่นว่า
โอ้ย เอา
ก็แล้วแต่เลยว่า
งวดว่าหันเลขเราก็เข้าจังๆได้79เนาะครับคุณยายนี่เนาะ
แต่ว่าเรา
98 89
ฮะ
ได้ 50 บาท
แล้วเข้า 98 หรือ 79 98บ่
98 ค่ะ
เราได้98
ค่ะ 98
โอ้ได้98 ครับครับครับ เอาบ่เป็นหยัง
เที่ยว81เราก็ได้
เที่ยว81ก็ได้อีก
แต่ว่ามาบ่พ้อเนาะค่ะเนาะ
มาบ่พอเดี๋ยวสิมาตามคุณแม่เพิ่นอีก
เด้อเที่ยว81เราว่าจังซี่ได้
ว่าแนวไหนครับ
ค่ะ
เราไปเฮ็ดงานอยู่บ้านหนองใหญ่ เราได้ยินเสียงกามันห้องน่ะ
ครับ
อากอากโดด มันห้องสองเทื่อมันว่ากากะเก่าเนาะมันห้องสองเทื่อเก่า2 18เพิ่นว่า เพิ่นก็ซื้อ18 81 เราก็ได้
92 92 18 บ่แม่น 29 92
ค่ะ ค่ะสิดวงเนาะค่ะเนาะ
เออ
18ครับผม นั่น
เออ
ผลรถไปทางพุ่น
นี่ล่ะอยู่นี่ล่ะว่าบอก
นี่บ่ถือ
เออ
นี่บ่คะ
บอกแม่นคือกันบ่ครับ
โอ้ย7เก่าเด้ออ้ายนั่นน่ะ
อืม
พันบ่ได้เอาน้ำมันน่ะ
อ้าว
อ๋อ
ยามมันออกก็ออก7เก่า
บ่เป็นหยัง
ค่ะ
ครับ
มันก็ได้
ครับ
ค่ะ
50 บาท
เอาครับ เนาะคุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกครับ
หันละก็เรียกกันเพิ่งหันละซื้อเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับ
ค่ะ
16 56 96เลขเพิ่งอะ
อ่ะเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้ให้ FC แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับ
บ่เทื่อมันหมันนำกัน
บ่ว่าสิเป็น ครับ
ค่ะ
ได้5 บาท 10 บาทก็ยังดีได้
ครับ
ค่ะ
เอาครับผมขอให้มีโชคใหญ่ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสิจดเลขใบไม้แล้วก็เลขความฝันของคุณพ่อของเฮาไว้แคปหน้าจอครับขอบคุณครับพ่อเตี้ยขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของพ่อเตี้ยครับฝันดีว่าสันครับฝันเห็นผึ่งครับท่านผู้ชมเนาะแปลเป็นเลข3ตัวไปฝาก FC ครับ293 293ครับแล้วก็เลขผึ่งครับเลขตำราครับ FC 16 56 96ครับ FC เนาะเลขมักนี่เป็น5959ครับ FC 59ครับ แล้วก็เลข2ตัวขึ้นน้ำใบไม้ครับ FC ต้นเศรษฐีวินสันเนาะครับท่านผู้ชมเป็นตัวเลข7676ครับแล้วก็ชุด9530นี่เห็นในใบพักบุ้งครับ FC ที่บ่าวแอมเราทงมาติดตามไปฝาก FC เป็นคลิปแรกครับ530เลขเป็นห้อยในผักบุ้งครับแล้วก็53ตัดเลนเนาะครับ FC เนาะงวดวันที่2พฤษภาคมพศ2567ครับขอให้มีโชคใหญ่กับพ่อเตี้ยครับ FC สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าหันเพิ่งไปไสครับ FC มื้อนี้ครับบ่าวแอมเราทงได้เดินทางไปทำบุญมาครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9
ครับผม
ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ